สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ผมก็จะมาตามน้องนะฮะ วันนี้เลิกตีห้า บอกให้น้องว่าเก็บของเร็วๆหน่อยนะ วันนี้ก็ยังไม่เสร็จอยู่นะฮะ นี่
สาวบ่ โอ้ บ่ผู้สาวเลยไม่ยกบ่ กูมีไม่ยกเหรอ
อ๋อ คนนี้นี่เองที่ที่เห็นในคลิปที่แล้ว อ๋อ อ๋อ คนนี้เหรอครับ ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน
บ๊ายบายแล้วเจอกันที่นู่นนะ
จ้า
เอาบ่ไปน้ำเจ็ด
มันมีหมองนางบ่
เดี๋ยวเจอกันที่นู่น
โอเคปะ
อ่ะ
ต่อกี่โมง
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เก้าโมงสิบโมงไปถึงหิวข้าวอ่ะ
อยู่ครับ
กินข้าวก่อนไหม
กินกินกิน
ที่ไหนก่อน
เซเว่น
ข้าวไข่ข้นกะเพราหมูสับ
<laughs>
โรงแรมก็เปิดยังอยู่ทางมึง
ไอเต๋าไอเต๋าดีดีตื่นตื่นมาอาบน้ำอาบน้ำเสร็จกินข้าวเลยอ่ะ ดีดี อาจารย์เต๋ามีอะไรจะแถลงไหมครับ เกี่ยวกับ ภาพหลุดของอาจารย์เต๋าครับ มีอะไรจะแถลงไหมครับ
มีแค่เรื่องหวยเรื่องเดียว
เออ
ตอนนี้ปวดหัวก็เรื่องหวยครับ
โอ้ยไม่ยอม ไม่ยอมถ่ายคลิปเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ยอมถ่ายคลิปเลย
หลังจากนี้พี่เจมถ่ายแล้วเพราะว่ามันมันหมดอะไรนี่แม่หนังนู่นนี่เอา
เออ โอ้ยคุณพี่ระเบื่อ คอมเมนต์ปัญญาอ่อนแซวอาจารย์เต๋ามากเกินไปว่ะโอ้ย ตอนแรกผมจะลงช่องผมนะครับ ผมเห็นว่ามันเป็นคอนเทนต์ของอาจารย์เต๋าผมก็ไม่อยากแย่งซีนน้องครับ ผมก็เลยให้น้อง
คอนเทนต์ครับ
อันอะไร
มันเป็นเรื่องมันเรื่องบังเอิญ
นี่มันเรื่องที่ดีแหละ
อะไร
อันน้องไทยอันนี่
ฟังด้วยนะคุณน่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ อ่าผมคุณไม่รู้เรื่องอะไรต่อไป ผมก็จะพูดบ้างว่า ผมทำอะไร นะครับ ผมถ่ายจะลงช่องผมแต่ว่าผมเห็นเป็นของน้อง ผมก็เลยให้น้องไปนะครับ ไม่มีอะไรนะ ทุกคนไม่มีอะไรนะหรอ ไปดูที่ช่องอาจารย์เต๋านะครับว่าผมพูดเรื่องอะไรนะช่องอาจารย์เต๋าที่พระเอกวัดช็อกนะคะแล้วไปอ่านคอมเมนต์
พี่ออแล้วไหนจะบอกเพื่อนข่อยแล้วมั้งเอฟซีได้มาเขียนว่า
ไม่ได้ว่าพื้น ไม่ได้พูดเลยแค่ไปแซวเฉย
ดีเลิศคุณดีเลิศพูดอะไรก็เนียงประมาณนี้แหละข่อยก็บ่ได้เบิ่งคลิปเนี่ยข่อยก็ลงข่อยก็ลงไปเลย
ไม่ไม่ มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีอะไร
แล้วที่ไปเปิดเบิ่ง
ไม่ไม่ถ้ามันมีแล้วมานี่ ต้องให้คนสาวเซ็ก
<laughs> เปล่าพี่จัดการหมดแล้ว
เอาเหรอ
เออไม่ใช่จะโอ้ย
เอาเอาเตา คนนั่งครับผม
F เอฟ ซี พี่เยอะ
ที่ไปเปิดเบิ่งอยู่
เอฟ ซี ไม่ไม่มีอะไร มันขำๆคนสำหรับพี่มันขำมากเลย
นี่หรอกครับ
เอามีอะไรจะแถลงไหมที่ภาพ ภาพหลุดไป เมื่อสักครู่
ขับรถเอาไป เดินไกล
เอาได้ได้ เนี่ย ทุกนี้วันนี้ มันเหมือนว่าพี่มาเป็นขี้ข้าให้พวกมือกลองเลยยังไงก็ไม่รู้
เรามาเอง เรามาเอง
เอาเต็มใจดิ
เออ
เราต้องเต็มใจเนาะ
แม่น บ่ได้บอกนี่ว่า
ที่ว่าพี่เต็มใจทำ ที่ว่าพี่เต็ม
พี่ทำเต็มใจทำให้เต่าคนเดียวไม่เต้ยไม่ใช่
โต๊ะฟังเรา เอาไปใหม่
เต้ยไม่ใช่ <laughs> ให้เตรียมใจ
ปวดขาอย่างตอนนี้
ต้องขอบคุณ เอ่อแบตกล้องหมดนะฮะที่ทำให้ผมได้เจออะไรดีๆ ไม่บอก เอางงงงไม่มีอะไร พูดอย่างนั้นแหละไม่มีอะไร
ก็รู้กันใครก็มาตีกลอง
ต้องขอบคุณนะครับที่แบตกล้องผมหมดนะฮะแล้วก็มาชัดกับจูดี้แล้วก็ไม่เห็นภาพหลุดนะครับ อ่ะตกลงไม่แถลงไม่แถลงเลยครับอาจารย์เต๋า วันนี้วันนี้แผนเดิมแผนแรกนะครับเราว่าจะเดินทางเที่ยงนะครับออกจากศรีสะเกษ แต่บอสโจบอกว่าบ่ายสองเจอกันแล้วก็ดูแลทีมตลกด้วย โอ้ยตอนแรกให้ให้รถพี่เอารถพี่คันเดียวไปอ่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวกล่องใหญ่เบ้อเร่อเทออ่ะพี่ก็เลยโทรไปคุยใหม่ว่าเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานทั้งหมดเลยแล้วก็เอารถตู้แอดมินไป แต่ว่าเราไปรออยู่บ้านพี่แมน ก็พอถึงเวลาปุ๊บก็เวลาพี่ว่าถ้าสองคนไปเนี่ยยังไงก็ต้องลงลงหล่อบ่อปลาแน่นอน สองคนเราอ่ะ <laughs> คอยดูเดี๋ยวนะไอ้คนบอกว่าไม่ลงไม่ลงนี่แหละ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวเจอกันที่งานนะครับ ผมบอกไอ้ง้อแล้วให้ไปเอาข้าวเหนียวกับแม่ <laughs> เอานี่ขึ้นรถเหรอหรือว่าไง
รถบัสครับ
ไม่ใช่
จอดอยู่โรงเรียน
ไม่ใช่เอาเอาขึ้นรถไปรถบัสใช่ไหม โอเค
ไก่วน
เมื่อกี้นอนยังไม่ได้จัดของเลยผ้าผ้าห่ม ผ้าห่มสายดาวมามันอุ่นอยู่นะ ชอบชอบชอบ เดินทางประมาณโอ้โหเกือบสามร้อยกิโลครับทุกคนต้องคำนวณเวลาอย่างดีเลยวันนี้ เพราะว่าจะต้องทันให้บ่ายบ่ายโมงบอสอยากให้ไปถึงบ้านพี่แมนมณีวันนะครับวันนี้มีคอนเทนต์คอนเทนต์ใหญ่นะฮะ คอนเทนต์ใหญ่ คอนเทนต์ใหญ่มาก คอนเทนต์รอบนี้ ร้อยกว่าเอ้ยห้าสี่สิบ เกือบยี่สิบสามสิบคนอ่ะ อ่ะเอาบอกขึ้นก่อนเต๋าบอกขึ้นก่อนนะ เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเราไปไปจอดนั่งเมียไปจอด
มันใส่ไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ เยอะ
อืม ติ๊กตอกติ๊กตอก ทุกคนผมถ่ายเร็วๆเลยนะผมไม่มีอะไรนะ ถ่ายเร็วๆ เนี่ยอุปกรณ์ของผม เก็บกล้องสิ่งสำคัญตอนแรกผมต้องเก็บกล้องตลอดนะฮะกล้องเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ากล่องนี้มันเป็นกล่องกันกระแทก เราก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงถ้าอยู่ในกล่องนี้ปลอดภัยแน่นอน ชื่อแต่ถ้าไม่อยู่ในกล่องมันก็จะไม่ปลอดภัย ตอนนี้เราชาร์จแบตเต็มแล้ว โอเคครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน ที่ชัยภูมินะครับหรือว่าระหว่างเดินทางเนาะแล้วต่อจากนี้ก็ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่า เออผมทำอะไรบ้าง <laughs> นะทุกคนจะได้รู้นะ นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาตลอดนะฮะจริงๆไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่าผมผ่าน อ๋อไม่ไม่ได้ครับรถเต็มครับ
ไปส่งผมหน่อย
<laughs> ไม่สะดวกจริงๆครับพี่
เออไปส่งผมหน่อย
ไม่ไม่
พูดจริง
ไม่ไม่สะดวกครับพอดีมี
ไม่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่ได้ครับไม่ได้มีคนอยู่ครับ
เออผม
ขอขอโทษจริงนะ ขอโทษนะครับสวัสดีครับ อ่าขอโทษนะครับ